ครับความคืบหน้าเหตุการณ์สะเทือนขวัญคดีฆาตกรรมอำพรางของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้นะครับทางตำรวจก็ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาผู้ต้องหาไปแล้ว 4 ข้อหานะครับพร้อมที่จะนำตัวไปฝากขังวันนี้ครับโดยวันนี้เองนะครับทางญาติเองก็มีการเดินทางมาที่นี่ด้วยครับ นายณัฐพลผันพดุงทรัพย์นะครับผู้ก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางศพถูกควบคุมตัวอยู่ภายในห้องขังสถานีตำรวจภูธรสันทรายอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเพื่อสอบสวนเหตุคดีฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ล่าสุดตำรวจได้แจ้ง 4 ข้อหานะครับคือข่มขืนกระทำชำเรากักขังหน่วงเหนี่ยวฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาโดยไตร่ตรองไว้ก่อนและเคลื่อนย้ายซ่อนเร้นศพครับ โดยวันนี้นะครับตำรวจจะนำตัวผู้ต้องหาไปศาลเพื่อขออนุญาตฝากขังนะครับพร้อมคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหารายนี้เนื่องจากมีพฤติกรรมหลบหนีและเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานครับ ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะครับได้สั่งกำชับให้ตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้เร่งทำงานให้รอบคอบรัดกุมและตรงไปตรงมานะครับ เพราะเป็นคดีสะเทือนขวัญประชาชนพร้อมดำเนินการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหาในการก่อคดีที่ผ่านมาทั้งหมดครับ
ทางฝ่ายสืบสวนผู้กำกับการสืบสวนภูธรจังหวัดนะครับผู้กำกับการสืบสวน ภาค 5นะครับก็ได้มาร่วมประชุม นะครับได้แบ่งมอบงานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คิดว่าพยานหลักฐานในคดีนี้นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับตอนนี้เราก็รอนะครับผลการผ่าพิสูจน์ศพจากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลมหาราชนะครับเพื่อจะนำมา ประกอบสำนวน
การจับกุมผู้ต้องหารายนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือของหลายภาคส่วนในการร่วมแจ้งเบาะแสครับและค้นหาตัวผู้ก่อเหตุนะครับเนื่องจากผู้ต้องหาพยายามหลบหนีอย่างต่อเนื่องหลังก่อเหตุโดยทีมข่าวมีโอกาสพูดคุยกับหน่วยงานที่ร่วมค้นหาตัวผู้ร้ายจนสามารถขยาย จับกุมได้นะครับคือหน่วยกู้ชีพกู้ภัยแม่โจ้ที่ได้รับเบาะแสจากพลเมืองดีจนนำมาสู่การจับกุมครับ
ไทม์ไลน์ถัดมาเลยคือเช้ามาประมาณ8 โมงอะค่ะ มีพลเมืองดีอะค่ะ คือบ้านที่เขาเอารถกระบะไปจอดทิ้งเอาไว้ เขาส่งคลิปกล้องวงจรปิดมาให้ว่ารถกระบะคันเนี้ยโดยผู้ชายคนเนี้ย ซึ่งศักดิ์จริงๆคือเป็นแฟนของพี่ที่รู้จักกัน ปกติเวลาเขาไปที่ดอยสะเก็ดอะไปหาแฟนเขาอะเขาจะเอารถมาจอดไว้ที่บ้านหลังนี้ แล้วก็ไปหาแฟนที่อยู่บ้านถัดไป
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหานะครับพบว่าเคยก่อเหตุลักษณะดังกล่าวมาแล้วหลายครั้งเริ่มจากปี 2553 ครับก่อเหตุข่มขืนกระทำชำเราในพื้นที่ท่าพระกรุงเทพมหานครครับปี 2556 ทำร้ายร่างกายพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ปี 2557 นะครับลักทรัพย์เวลากลางคืนนะครับพื้นที่บางมดกรุงเทพมหานคร ปี 2561 มีคดีล่อลวงหญิงสาวนะครับโดยใช้ Facebook นัดพบเหยื่อครับแล้วใช้อาวุธปืนจี้บังคับข่มขืนในโรงแรมม่านรูดพื้นที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่โดยคดีนี้นะครับถูกจับกุมดำเนินคดีและพ้นโทษเมื่อกลางปี 2565 ครับ และวันที่ 10 เมษายน 2566 ที่ผ่านมาก่อเหตุจี้บังคับหญิงนะครับอายุ 19 ปีครับพื้นที่อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งคดีนี้อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนเตรียมออกหมายจับและล่าสุดนะครับก่อเหตุฆาตกรรมอำพรางเซลล์สาวขายรถในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ ครับสำหรับช่วงบ่ายวันนี้นะครับทางญาติของผู้เสียชีวิตเองก็เตรียมที่จะเดินทางไปสู่ถอนวิญญาณตามความเชื่อของทางครอบครัวนะครับโดยญาติเองก็ระบุนะครับว่าต้องการให้ผู้ก่อเหตุนะครับได้รับโทษถึงที่สุดหรือว่าประหารชีวิตนะครับเนื่องจากเหตุที่ก่อขึ้นเกิดมีความร้ายแรงเป็นอย่างยิ่งครับ